สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้ทีมงานจะมา test ซี พี ยู Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ speed ที่ สามจุดห้า กิกกับการ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับ สเปคนี้แอดมินตันได้เคย test มาแล้ว แต่ผมจะเอามา test ย่อยอีกที ด้วยจำนวนเกมที่เยอะขึ้นครับ สเปคนี้ผมยืมมาจากพันทิพเซลเลยครับ นี่ครับเขาจัดสเปคสุดคุ้มอยู่ ราคาไม่เกิน หมื่นสองพัน ครับผม สเปคนี้รู้สึกว่าทางร้านเขาจะขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะราคาที่ผมจัดคร่าวๆจากหน้า NotebookSPEC แล้วในราคาที่อยู่ราวๆ ตอนนี้ผมใช้แรมเป็นแบบ แปดคูณสอง ครับ เดี๋ยวลองลองปรับไปอยู่ที่แรมโอเค คร่าวๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน ต้นๆ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าขายยังไงไหมครับผม อยู่ที่ราคาไม่เกิน หมื่นสองพัน ฮะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนฮะ โอเค เราไปดูกันครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ซี พี ยู ครับ อ่ะ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า จี ที เอ ห้า ครับตามฟอร์มครับ เข้ามาครับ Setting เลย กราฟิก ผมปรับ Video Memory ไม่ให้เกิน สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับผม นอกจาก limit ของแรมที่อยู่บนอยู่บน วี จี เอ นั้นมีแค่ สองพันสี่สิบเจ็ด เมก ผมก็ปรับไปให้อยู่ในราวๆ สองพัน ต้นๆ นิดๆ สองพันสิบหก ก็ VSync ทำการปิดครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ on ฮะ อันนี้ครับ ถ้าเกิดเปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ จะกินแรมเพิ่มมากขึ้น ผมเลยปิดไป VSync off ครับ Put Game on Focus Loss on ผมปรับ Population ลงมาครับ เห็นไหมครับ ให้มันเหลือ สองพันสิบหก ที่เหลือผมดันสุดหมด ปรับ High ครับ เอฟ เอส เอ off Water Quality ปรับเป็น Very High ได้ครับ เห็นไหมครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ กับ Pentium G จะได้สักกี่เฟรมกัน สตาร์ทมาครับ ในฉากที่อยู่ในสนามหญ้าที่กินฟิสิกส์เยอะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เฟรมครับ ตอนนี้ จี พี ยู ทำงานอยู่ที่ หกสิบเก้า เอ้ย ความร้อนอยู่ที่ หกสิบเก้า องศา ทำงานอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแรมนั้น แปด จิกก็พอครับ สำหรับเกม จี ที เอ ห้า ตอนนี้แรมดูจากมุมจอด้านบนซ้ายครับ แรมทำงานอยู่ที่ประมาณ หก หกพัน กว่าเมก ก็คือประมาณ หก จิกนิดๆเองครับผม แปด จิกเหลือเฟือ ซี พี ยู อยู่ที่ หกสิบแปด องศา ทำงานอยู่ราวๆประมาณเกือบๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ มันยัง ยังไม่พีคถือว่า ซี พี ยู ตัวนี้เล่นเกมนี้ได้โอเคเลย การหน่วงก็ไม่มีให้เห็นครับ เราไปดูกันเพราะตอนนี้ฉากที่ผมเคยเล่นคือจะไปสนามบินต่อเลย สำหรับสเปค Pentium G ตัวนี้ถือว่าคุ้มครับ เมื่อเจนก่อนๆที่ผ่านมาจะมีแค่ สอง คอ สอง เทรด ณ ปัจจุบันนี้ Pentium G ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง คอ สี่ เทรด ส่วน ไอ สาม นั้นจะเป็น สอง คอ สี่ เทรดเหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันบางตัวของ ไอ สาม นั้น ถูกออกแบบมาให้ดึง frame rate จากการ์ดจอได้มากกว่า Pentium G นั่นเอง หรือว่าต่างกันต่างต่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ เฟรมครับ ถ้าเกิดใช้ ไอ สาม พวกงานกราฟิก เพราะว่า ไอ สาม จะมีชิปการ์ดจอ Intel ในตัวอยู่ แต่ถ้าเป็นเป็น Pentium G นี่จะไม่มีชิป ที่เขาเรียกว่าดึงประสิทธิภาพของการ์ดจอออกมาได้ ได้สุด อ้าว ผิดเลยมัวแต่ซุยฮะ แล้วก็พังไปตรงๆเลยดีกว่าฮะถือว่าทำงานได้ดีเลย ร้อยกว่าเฟรมนะครับ ในฉากที่โล่งๆฮะ เดี๋ยวในรอบหน้าผมจะเอา ไอ สาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ มา test ให้ดูกับตัวนี้ว่าต่างกันยังไง กับการ์ดจอตัวนี้ครับ ตัวเดียวกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไป test Pentium ให้จบก่อนดีกว่า ถือว่า Pentium G กับ หนึ่งพันห้าสิบ นี่เป็นสเปคที่ทำมาได้แบบสมเหตุสมผลกันมากอะ สามารถเล่นเกม จี ที เอ ห้า ได้ในระดับถือว่าโอเคเลย อยู่บนอากาศอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เฟรมสูงสุด ดาวสุด เจ็ดสิบหก ถือว่าโอเค เดี๋ยวลองไปในฉากที่บินเพดานต่ำหน่อย แปดสิบกว่าเฟรม โอเคครับ ดาวหายครับ เครื่องบินลง อยู่ในระดับถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมว่าเล่นได้อะ สำหรับคนที่งบประมาณไม่มาก อื้อหือ นึกว่าจะไม่อยู่ซะแล้ว เห็นตะวันลับตา อ้าว เรือไม่มีสักลำเลยครับ ไปไหนหมดกันนะครับ โอเคมาแล้ว ฉากในน้ำครับ แปดสิบ ต่ำสุด เจ็ดสิบเก้า ครับ นี่ ดำไม่ค่อย ไม่ค่อยจะขึ้นฮะ เอาเดี๋ยวดูครับ ฉากที่มีการคำนวณฟิสิกส์เยอะจะรอดไหม ซี พี ยู โอเคครับ ฉากที่มีฟิสิกส์สังเกต ซี พี ยู ครับ จะวิ่งขึ้นเกือบประมาณ เก้าสิบ ปลายๆเลย ทำงานเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ frame rate ก็ drop อยู่ลงมาประมาณ สิบ กว่าเฟรม ถือว่าโอเคครับ เนื่องจากว่า speed มาตั้งแต่แรกคือ สามจุดห้า แล้วมันเลยเหลือเฟือ ไม่ต้อง boost ให้เสียเวลาด้วย มาปุ๊บ สามจุดห้า เลยแรงเลย เห็นครับ ฉากในการคำนวณฟิสิกส์ ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างโอเคเลยล่ะ ฉากน้ำ ร้อยกว่าเฟรม สเปคนี้คุ้มค่าครับ สำหรับคนที่เล่นเกม เอาแบบว่าเล่นได้ไม่อึดอัด ปรับเกือบสุดได้ด้วยแหละ ในบางเกมนะ เกมนี้ถือว่าปรับในอยู่อยู่ในระดับถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ ก่อนจะไปเกมต่อไปเดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นโชว์อีกรอบนึงวันนั้นมิงมิงต้นไม้ครับ วันนี้ต้องเล็งดีๆฮะ หาลาน landing เยอะฮะ เรียบร้อยฮะ รอดอีกแล้วฮะ confirm เลยแล้วกันครับว่า Pentium G กับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เล่น จี ที เอ ห้า ได้เหลือเฟือครับ สบายๆเลยครับ สำหรับคนที่อยากเผื่ออนาคตก็ เซตนี้คุ้มครับ คุ้มแน่นอนครับ ไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้ทีมงานจะมา test เกม Battlefield หนึ่ง แล้วก็มาตอกย้ำความคุ้มค่ากับสเปค ซี พี ยู Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับผม สองกิกครับ เรามาเล่นเกม Battlefield หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับผม ครับผมจะปรับ option ของเกมครับ วิดีโอครับ Advanced ไปที่ Ultra หมดครับ เรามาดูกันครับว่าสเปค หมื่นสอง เล่น Battlefield หนึ่ง ได้ในระดับไหน ตอนนี้นะครับ จี พี ยู ทำงานอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบห้า องศา ส่วนแรมใช้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า แสดงว่า แปด จิกยังพอเหลืออยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสวิงถึง แปด หรือเปล่าหรือไม่ ตอนนี้ครับ ซี พี ยู สี่ สี่ คอที่ทำงานอยู่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเหลือเฟือครับ
Moving fortress!
มาถึงก็
Line me up!
จวกกันเลยครับ โอ้โห
Try to get behind them! The armor is weaker there!
จะถอยไปถึงไหนครับตอนนี้
Line me up for a damn shot! Field gun!
ครับ ตอนนี้อยู่ ห้า ห้า ห้าสิบสอง เฟรมครับ ในฉากที่ยิงกันอยู่ฮะ ดาวลงมาอยู่ ห้าสิบ เฟรม ถือว่าเล่นได้ครับ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ครับ
Keep us moving. Use cover where you can.
Target! Smash him! You show him!
ตอนนี้ครับกำลังโดนถูกสองด้านเลยครับ
He's done for!
อือหือ
What?
เรียบร้อยครับเราพังรถถังรุ่นใหญ่ได้สองพังแล้ว
Keep me in the line without light tank!
ตอนนี้ครับ ต้องเก็บอีกคันนึงให้ได้ฮะ
Bang on, mate!
เรียบร้อยครับ
Little bastard!
แล้วอีกคันหนึ่งฮะ บอกเลยครับเกม Battlefield หนึ่ง กับชุด Pentium G เหลือเฟือฮะ
All right, get us moving!
เล่นได้แน่นอนฮะ เผื่อโตในอนาคตได้ได้เลยครับ ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว
Good impact!
เรียบร้อยครับ
Manners! We only bloody did it, boys!
ดูครับดูฉากนะครับ เดี๋ยวเดินไปที่ฉากที่แบบว่า
Come. Sir, Edwards, get moving.
มันไม่มันนอกจากต้องเหยียบฮะ
Oh no. Uh, don't you go thinking you can drop dead on us now.
สรุปเลยกัน ครับว่า Pentium G สี่ห้าศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์นี่
I'm fine, boys.
เหลือเฟือ ฮะ
Just tired from all the fun. Come on now.
โอเคครับ ไปเทสเกมต่อไปเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ มาตอกย้ำความคุ้มค่ากับชุดสุดคุ้มครับ Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ กับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สอง จิกครับผม นี่ครับ ซี พี ยู Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับ เราไปตอกย้ำความคุ้มค่ากันอีกกับเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคพอสมควรเลยครับ Far Cry Primal ครับ นี่ผมจะปรับวิดีโอครับไปที่ Very High ครับ เราไปดูกันครับว่า โอ้โห เดี๋ยวให้ดูให้เห็นครับ ตอนนี้ครับ จี พี ยู อยู่ที่ หกสิบเอ็ด องศาครับ ทำงานอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ส่วน ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณเกือบเกือบ หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แรมใช้อยู่ที่ประมาณ หกจุดหก หกจุดหนึ่ง จิกครับ หกจุดสอง เลยครับผม บอกเลยว่าเกมที่มันผ่านมาแรมแปดก็เหลือเฟือครับ ไม่จำเป็นต้อง สิบหก นะครับ บนรายละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ Full เอช ดี นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราจะมาแอบลักลอบยิงคนครับ หรือเรามีหมาช่วยอยู่ครับ มีหมาช่วยไล่ครับ ต้องไล่คนที่มายุ่งกับอาณาเขตแล้วครับ น้องหมานี่น่ารักมากครับ อื้อหือ ยิงสักดอกจริงไหมเนี่ย เนี่ยดูครับน้องหมาเราจะไปไล่ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ด ตับสูงสุดครับ ดาวลงมาสี่สิบเก้าครับ มีหมาช่วยนี่ดีจริงๆเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปรับ option เพิ่มเลยดีกว่า ผมจะปรับเป็น Ultra ครับ ดูครับว่าจะได้กี่เฟรมกัน สตาร์ทอยู่ที่ สี่สิบแปด เฟรมครับ ขึ้น สี่สิบเก้า ฉากหินนี่ขึ้นมา ห้าสิบสี่ โอ้โห แล้วก็ลุ้นครับเสียงหมานึกว่าหมาใครหมาเรานี่เองฮะ เหลือเฟือครับสำหรับ Far Cry Primal กับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ กับ Pentium G นี่ยังไงก็สบายๆครับดูดิครับ แรมก็ใช้ไม่เกิน แปด ด้วย ถือว่าโอเคเลยนะครับ อยู่ในเป็นสเปคที่ perfect อ่ะของสำหรับคนที่จะเล่นเกมทั่วๆไปอ่ะ เล่นได้หมดแล้วเนี่ย ดูดิครับ ดูรายละเอียดของตัวหมาดิครับ เห็นไหมครับ สวยงามฮะ สงสัยเราได้เจ้าป่ามาเป็นไอ้นี่แน่เลยครับ หมาเนี่ย โอเคครับ ไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้ทีมงานจะมา test เกม Tomb Raider กับ Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ กับ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สอง จี ครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าเราปรับ option ไปที่ Medium พอครับ ถ้าเพิ่มไปอย่างนี้ร่วงแน่นอนฮะ ดูดิครับ สตาร์ทมา สามสิบห้า ครับ ถือว่าโอเคอยู่ในระดับที่ว่ารับได้เลยครับ EP หนึ่ง นี่เกมที่ใช้ test นี่ค่อนข้างจะบริโภคการ์ดจออย่างหนักเนี่ยแหละ ดูครับรายละเอียดของตัวม้าครับ ม้าทองคำตอนนี้ จี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเอ็ด องศากับ ซี พี ยู วิ่งอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ หกสิบ เรทระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ แรมใช้อยู่ประมาณ หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง จิก ตีมา หกจุดสอง จิก ถือว่า สี่คูณสอง เหลือเฟือเล่นได้ฮะ เราไปดูในฉากที่มีตัวบ้าน ผมมาพาเดินเที่ยวไม่ทันเดินเลยครับ โดนแล้วครับ ค่อนข้างเสี่ยงครับขึ้นข้างบนดีกว่า อือหือ เล่นได้แน่นอนฮะเดี๋ยวเฟือ
There's a piece of flint in the pouch. It's a striker to start a fire. Each Mongol soldier had to be self-sufficient.
ปรับเพิ่มดีกว่าครับ ตอนนี้ผมปรับมีเดียมไว้ ปรับเป็นไฮครับ แต่อันนี้เอามาแค่สองพอครับ ดูครับจะไหวไหม รอ texture โหลดเสร็จก่อนครับ สตาร์ทที่ สามสิบเจ็ด ครับ สามสิบหก เหลือเฟือครับ เล่นได้แน่นอนฮะ งานนี้ reload อยู่ฮะ จำไม่ได้ว่ามันลงนี่มัน L หรือมันอะไรแน่ ลองปรับเพิ่มขึ้นไปครับ Very High แต่ปรับนี้ลงมาเป็น เอ็กซ์ สอง ได้ไหม ปรับตัวคูณลงครับ ปรับไม่ได้เห็นเนี่ยครับ เล่นได้ครับ confirm เลยว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ กับ Pentium G เล่น Tomb Raider ได้แน่นอนฮะ สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สูงสุด สี่สิบ ครับ เหลือเฟือครับ เพราะว่าตัวคูณของตัวนี้ครับ เป็นตัวกินเลยครับ เอาภาพมาซ้อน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 กันหลายชั้นเพื่อทำให้แบบเหลี่ยมมันหายไป แต่จะบริโภคการ์ดจอขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวลองคูณสี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามัน เห็นไหมครับ เริ่มเหลือสามสองแล้วเห็นไหมครับ เริ่มมีการหน่วง อ่ะ ผมจะคูณเพิ่มขึ้นอีก คูณไปครับ เริ่มเกิดอาการหน่วงแล้วครับ คูณไปครับ นะครับ เริ่มเกิดการหน่วงๆแล้ว คูณสองโอเคสุดครับ สำหรับเกมนี้ ผมว่า แรมแปดไม่พอแล้ว อย่างน้อยต้องสิบหกแล้ว ดูดิครับ กินไปสิบจิกกว่าแล้วครับ แต่ที่ผม test มาแรมมันเกิดอาการหน่วง เนื่องจากว่าแรมไม่พอใช้นั่นเองครับ ต้องใช้แบบ แปดคูณสองแล้ว สำหรับเกม Tomb Raider นะครับ นะครับ บางเฟรมตกเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เฟรมต่ำสุดด้วยเห็นไหมครับ ละเอียดของหิน แนะนำเลยดีกว่าว่าถ้าจะไม่ให้เสียเวลาในการอรรถรส ปรับ medium เล่นฮะ เหลือเฟือครับ หรือไม่ก็ high แต่มาเป็นคูณสอง เราลองมา test กัน เหลือยี่สิบไปปลาย ยี่สิบเก้า confirm ครับ เล่นเกม Tomb Raider กับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับ ปรับ High คูณสองครับ ปรับไปที่ High ครับ แล้วก็ลดตรงนี้ลงมาเหลือแค่ สองเอ็กซ์ ครับ แล้วเล่นได้แน่นอนฮะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปต่อใน อี พี ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม